คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด Plus size I love you บทที่ 5 ถามตัวเองดูสิ
ติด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 
เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นตามเวลาที่เจ้าของรูปร่างเตี้ยป้อม ที่กำลังนอนอยู่บนที่นอนตั้งเอาไว้ วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดของนักศึกษาปี 2 คณะบัญชีที่ไม่มีวิชาเรียน แต่จะว่าไม่มีเรียนเลยมันก็ไม่ถูกนัก เพราะเจ้าตัวยังต้องไปเรียนพิเศษกับอาจารย์สุดป่วนกวนประสาทอยู่ เจ้าของห้องตัวเล็กและไม่สูง คลางอื้ออึงด้วยความงัวเงีย ในขณะที่ยื่นมือออกไปควานหาโทรศัพท์มือถือ สวมเคสสีชมพูสีโปรดของเธอเพื่อปิดการแจ้งเตือน จากนั้นก็เข้าหาไทม์ไลน์เฟซบุ๊กทันทีที่ลืมตาตื่น เพื่อเช็คความเป็นไปของโลกในปัจจุบัน อ่านข่าวล่ามาเร็ว ดูคลิปที่ถูกแชร์จากเพื่อนๆ และอีกมากมายที่วัยรุ่นในสมัยนี้ชอบทำ ข่าวที่เห็นจะดังที่สุดในตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของดาราหนุ่มที่ชื่อว่าทิน ทินกร พระเอกที่ติดอันดับ1ใน3สามีแห่งชาติของสาวๆในเวลานี้ เธอเองก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของพี่ทินเช่นกัน เพราะชอบการแสดงและความเป็นกันเองของเขา ส่วนข่าวปัจจุบันของพี่ทินก็ไม่ใช่เรื่องอะไรน่าเป็นห่วงหรอก มีแต่น่ายินดีปรีดากับแฟนคลับอย่างเธอมากกว่า ก็พี่ทินคนหล่อได้รับบทบาทพระเอกละครย้อนยุคเรื่องดังที่ถูกรีเมคใหม่ คู่กับนางเอกน้ำดีอย่างพี่เพื่อนพีระยา เห็นแล้วก็อดชื่นใจไม่ได้ ช่างเป็นเช้าที่สดใสจริงๆ ยินดีด้วยนะคะพี่ทิน เอ่ยบอกกับรูปของพี่ทินที่ยืนยิ้มหวานให้กับกล้อง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นงานรับรางวัลเมื่อต้นปีที่ผ่านมา อีกคนเหมาะสมกับรางวัลนี้มากๆ นักแสดงนำดีเด่น ทั้งเก่งทั้งนิสัยดีขนาดนี้ ใครได้ไปเป็นแฟนคงมีความสุขมากแน่ๆ เธอขออิจฉาไว้ณตอนนี้เลยก็แล้วกัน ไปแล้วอาบน้ำอาบน้ำ คนต้องไปเรียนปลุกปั่นกำลังใจให้ตัวเอง พร้อมกับลุกขึ้นเพื่อเดินไปเข้าห้องน้ำ
ไล่
แต่จังหวะที่มือกำลังจะยื่นไปหยิบผ้าเช็ดตัวผืนโปรด เสียงแจ้งเตือนจากมือถือบนที่นอนก็ดังขึ้นหลายครั้ง เจ้าของห้องร่างเตี้ยป้อมอวบระยะสุดท้าย หยิบเอาผ้าเช็ดตัวมาพาดบ่าก่อนจะเดินกลับไปที่เตียงนอน ก้มลงไปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดดูว่า เจ้าของข้อความที่ถูกส่งมาหากันนั้นเป็นใคร พลิง ไอแอมตื่นยังวะ วันนี้ไปดูหนังกัน กูอยากดูอ่ะ ชวนไอ้ดากับไก่แจ้แล้ว เหลือแค่มึงเลย ดวงตาคู่หวานมองข้อความของเพื่อนจนถึงตัวหนังสือสุดท้าย ในใจคิดว่าอยากไปตั้งแต่ข้อความที่2แล้ว แต่สมองก็แจ้งเตือนว่า แกมีเรียนพิเศษยายแอม ก็เลยทำให้ตอนนี้ลังเลมากๆ เครียดอะทำไงดีวะเนี่ย ใบหน้าขาวใสจนแก้มกลมป่องมองเห็นเส้นเลือดฝาด แสดงใบหน้าที่บ่งบอกถึงความยุ่งยากใจเป็นนักหนา นานๆทีเพื่อจะรวมกลุ่มกันไปดูหนังแบบนี้ได้ แต่ก็ติดที่เรียนพิเศษ บทเรียนสำคัญที่จะใช้สอบในสัปดาห์หน้า โอ้ยหนอ ทำไมต้องนัดกันวันนี้ด้วยวะพวกมึง เจ้าของใบหน้ายุ่งยกมือขึ้นขยี้หัวตัวเองจนยุ่งตามใบหน้าไปด้วย ลำบากใจที่จะคิดทบทวนเรื่องนี้คนเดียว เลยส่งข้อความกลับไปหาเพื่อนดู เฮ้ย กูมีเรียนอ่ะ แต่ก็อยากไปมากด้วยอ่ะ เฮ้ย ลาดิวะแค่วันเดียวเอง ไม่โง่ลงหรอกไอ้ห่า ลาเหรอ คงจะเป็นคำแนะนำที่ดี ถ้าหากว่าครั้งนี้เธอไม่ได้ตกปากรับคำกับอาจารย์ตะวันคนกวนประสาทเอาไว้ อย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะ ทางเมื่อวานยังขอให้คุณครูคนหล่อช่วยติวเพิ่มอีก2ชั่วโมง ทางที่จริงๆแล้วเรียนแค่2ชั่วโมงเท่านั้น อีกคนก็ยอมเลื่อนนัดสำคัญแล้วก็ตอบตกลงจะสอนให้ ถ้าหากวันนี้โทรไปบอกขอลาไม่เรียนมีหวังโดนบ่นหูยาแน่ๆ อำไพ ไม่ได้อ่ะ กูนัดเขาเอาไว้แล้ว พิงค์ เฮ้ยครูตะวันคนหล่อนะ เออ คนขี้บ่นนั่นแหละ โอ้โห ชิวมาก กูบอกให้เอาเป้า พี่เขาดูใจดีจะตาย อ่านคำบอกเล่าของเพื่อนแล้วได้แต่ยกจมูกใส่โทรศัพท์ พี่ตะวันคนหล่อของไอ้พลิกเนี่ยนะใจดี ขี้บ่น ชอบดุ ชอบแกล้งกันตลอด ดื้อก็เป็นที่หนึ่งเลยด้วยซ้ำ ดูอย่างวันก่อนที่ไปร้านพี่บ๊อบบี้สิ บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องไปรับ ก็ยังจะดื้อมารอกันเป็นชั่วโมงอีก ไม่รู้จะทำไปทำไม ไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย แค่ลูกศิษย์กับอาจารย์สอนพิเศษเอง อำไพเฮ้ย พวกมึงไปเหอะวะ กูขี้เกียจโดนบ่น จะติววิชาที่สอบด้วย ไม่เอาเดี๋ยววะแอม มึงไม่ไว้ใจเลย เรื่องสอบเดี๋ยวกูติวให้ก็ได้ นี่ใครนี่ใครรู้เปล่า อีพลิกละลิกละลี เห็นผู้ชายเดินผ่านทีหางกระดิกโหยสัตว์อ้วนเอ้ย คนแกล้งให้เพื่อนด่าได้ยกยิ้มกว้าง ไม่มีความรู้สึกแย่ที่เพื่อนเรียกแทนตัวเองว่าอ้วนเลยสักนิด พอรู้ว่าคำที่อีกคนพิมพ์มาไม่ได้ด่าเพื่อเยาะเย้ย อ่านแล้วเหมือนเป็นคำเรียกน่ารักน่ารักเสียมากกว่า พิง เฮ้ย กูพลิก top of the room เว้ย อ้าวเหรอ กวนตีนเก่งนะอีอ้วน ไปเลยไปบอกพี่ตะวันคนหล่อของกูว่าวันนี้ขอลา ไม่งั้นกูจะไปป่วนตอนมึงเรียนแน่นอน โอ้ยห่าพีคเอ้ย กูไม่ไปหรอก เดี๋ยวโดนพี่ตะวันด่าบ้านแตก มึงไม่รู้หรอก แม่งเวลาโมโหเนี่ย เหมือนจะแดกหัวกูอยู่แล้ว คิดแล้วก็สยอง เพราะเคยโดนมาแล้วหลายหน ส่วนมากมาจากแอบเล่นโทรศัพท์ตอนอีกคนทำโจทย์ น่าจะเป็นช่วงมัธยมปลาย ตอนนั้นโดนบ่นจนหูอื้อไปหลายชั่วโมง แอมอยากจะก้มลงกราบแล้วขอให้คนขี้บ่นช่วยหยุดบ่นสักที เพราะเธอสำนึกผิดไม่ทัน พลิก บอกไปว่าไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อนขอไปเรียนพรุ่งนี้แทนดิวะ ไม่ได้หยุดไปเลย แค่เปลี่ยนวันเองนะอ้วนนะทำเพื่อเพื่อนตัวดำๆคนนี้หน่อยเถอะ กว่ากูจะรวมกลุ่มพวกเราได้ น้ำตาไหลพรากๆเลยนะมึง แอมที่กำลังจะเด็ดขาดตอบปฏิเสธไม่ไป พออ่านข้อความของเพื่อนรักที่ส่งมาแล้ว ใจก็อ่อนยวบทันที เข้าใจอารมณ์ของพิกเลย เพราะกว่าเพื่อนทุกคนจะยอมตกลงรวมตัวกันได้ มันก็คงจะหลอกล่อพวกนั้นมาจนเหนื่อย น่าสงสารมึงจริงๆเลยพลิก สงสารจนน้ำตาจะไหลเลย อัมภัย แม่งเอ้ย มึงทำกูเครียดตั้งแต่เช้าเลยอีห่านี่ เดี๋ยวกูลองบอกเขาดูก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย ขอให้ได้ขอให้โดนนะ มึงคือความหวังของหมู่บ้านนะอีอ้วน กูจะรอมึงอยู่ที่ทางช้างเผือกนะไอ้ช้างน้ำ โอ้อีสัตว์เอ้ย เกือบดีแล้ว เจ้าของฉายาช้างน้ำสายหน้าในนายเพื่อนในกลุ่มนะเรียกแทนตัวเธอทุกอย่างที่อ้วนกลม มะขามป้อมนี่ถือว่ายอดฮิตที่สุด เพราะรูปลักษณ์ที่เตี้ยป้อมของเธอ แอมทิ้งตัวนั่งลงบนที่นอน ข้อความจากพลิกยังส่งเข้ามาไม่หยุด แต่เธอไม่ได้เปิดเข้าไปตอบโต้อะไร เพราะกำลังใช้สมองและความกล้าที่จะส่งข้อความไปโกหกคนเป็นครู เอาวะ พี่ตะวันขาแอมปวดหัวมากเลยนะคะ วันนี้ขอลานะคะ กินยาแล้วก็ไม่เบาลงเลยเลยอยากจะนอนพักสักหน่อย ข้อความเดียวที่ส่งไปกลัวจะไม่พอ เลยต้องเสริมความตลบตะแลงเข้าไปอีก ถ้าบอกว่าปวดหัวเฉยๆ พี่ตะวันจะต้องบอกให้ไปกินยาแล้วค่อยไปเรียนแน่ๆ อีกคนนะเอาจริงจังกับเรื่องเรียนของแอมยิ่งกว่าตัวเธอเสียอีก แอมนั่งมองหน้าจอโทรศัพท์ไม่วางตา รอว่าพี่ตะวันจะตอบอะไรกลับมาไหม เพราะโดยปกติแล้วข้อความของเธอที่ถูกส่งไปนั้น จะได้รับการตอบกลับอย่างรวดเร็วเสมอ เหมือนอีกคนจับโทรศัพท์อยู่ตลอดประมาณนั้นเลยณตะวัน เป็นอะไรมากไหม ต้องไปหาหมอหรือเปล่า และก็จริงอย่างที่เธอคิด เวลาผ่านไปไม่ถึง2 นาที อีกคนก็ตอบกลับมา ข้อความของพี่ตะวันเล่นเอาคนโกหกยิ้มเจือน เขาดูเป็นห่วงจนรู้สึกผิดจริงๆ ไม่ต้องไปหาหมอหรอกค่ะ คิดว่านอนพักสักหน่อยน่าจะดีขึ้น สักหน่อยนี่มันกี่นาที โอ้อย่าบอกนะว่าจะให้ไปเรียนอีก ข้อความก่อนหน้าดูแสนจะเป็นห่วง แต่ข้อความที่เพิ่งมาส่งนี่เล่นเอาคนที่อยากไปดูหนังถึงกับเซ็งสุดๆ ก็คงสักวันนั่นแหละ ไม่ได้หน่อยขนาดนั้นไหมล่ะ พิมพ์ได้ยาวขนาดนี้แน่ใจนะว่าปวดหัวเนี่ย แอมถึงกับหงายหลังตึงลงบนที่นอน อีกคนก็ดักทางกันเก่งเสียเหลือเกิน ขอเอาความรู้สึกผิดเมื่อกี้กลับคืนมาก็แล้วกัน ยังไงครั้งนี้ก็จะเอาชนะพี่ตะวันให้ได้เลยกวนนัก รู้ทันเก่งนักใช่ไหม ปวดหัวอะครับไม่ได้ตาบอดไม่ได้เป็นง่อยมือยังดีนิ้วยังขยับได้อยู่ สมองก็น่าจะดีด้วยนะจากที่ดูแล้วเถียงคล่องขนาดนี้มาเรียนเถอะคุณ จะบ้าร่ำร้องกระจองงอแงอยู่ในใจไอ้พลิกนะไอ้พลิกหาเรื่องให้กูปวดประสาทแต่เช้านี่ขนาดขอดีๆไม่ได้กวนโอ๊ยอะไรคุณเข้าไปเลยนะยังเจอดักหน้าดักหลังทางข้อความขนาดนี้อีกลองคิดหน้าอีกคนกับปากบางๆที่ชอบใช้บ่นกันแล้วแอมถึงกับเบ้ปาก เถียงคล่องขนาดนี้มาเรียนเถอะคุณอุ้ยลำไย ขยับปากอ่านข้อความออกเสียงเพื่อล้อเลียนอีกคนพร้อมกับทำท่าประจำของเขาไปด้วยกอดอกทำคิ้วขมวดปากเหยียดตรงทำตาดุๆนี่แหละคุณครูตะวันคนดีของใหญ่พริก แต่ก็นะท่าทางที่อีกคนทำตอนบ่นกันนะแอมคิดว่าโคตรจะกล้าวใจเลยชอบคนดูเก่งอยากโดนดุจนร้องไห้จัง ณตะวันเอ้าเงียบไม่เถียงต่อแล้วเหรอ ไม่ไหวปวดหัวขอนอนนะคะครูตะวัน ควักไม้เด็ดสุดท้ายพิมพ์กลับไปให้คนปลายทาง คนนั้นนะชอบให้แอมพูดเพราะลงท้ายด้วยคะขาแล้วพอเธอพูดแบบนี้ไปทีไรอีกคนก็จะใจอ่อนให้กันทุกที เธอสังเกตมาหลายทีแล้วคิดว่าครั้งนี้ก็คงจะต้องยอมกันแน่ๆสาธุโอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นนอนพักนะครับไม่ไหวก็โทรหาพี่นะ yes เห็นไหมบอกแล้วว่ายังไงก็ต้องยอมใจอ่อนให้เนี่ยแหละถึงไม่ค่อยชอบพูดเพราะๆกับอีกคนเพราะของดีๆมีไว้ใช้ยามจำเป็นเท่านั้นเนอะ โอ้ยส่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย เฮ้ยก็กูลุ้นนี่หว่าแล้วเป็นไงได้ไหมวะ คือมึง นิ้วป้อมกดพิมพ์ไปพร้อมกับรอยยิ้มมุมปากเพราะคนชอบกวนประสาทนึกสนุกอยากจะแกล้งเพื่อนโจตัวเขาเลยไปพิมพ์ไปสั้นๆแค่นั้นแล้วก็เงียบหายไปเพื่อรอดูว่าเพื่อนสนิทจะว่ายังไง เฮ้ยไม่ได้เหรอวะทำไมพี่ตะวันเป็นคนแบบนี้อ่ะเอาเบอร์พี่แกมาดิเดี๋ยวกูโทรไปขอเอง เฮ้ยไม่ต้องหรอกมึงเรื่องแค่นี้เองโหไอ้อ้วนกูไม่ไหวแล้วเนี่ยทำไมคนหล่อเธอไม่เข้าใจวัยรุ่นจะให้เพื่อนกูเรียนให้เป็น dog เลยหรือไงวะ ด็อกเตอร์เหรอ ฮึ dog ที่แปลว่าหมา โอ้ยอีห่าพริกนี่ คนโดนด่าเป็นหมาถึงกับเรียกชื่อเพื่อนด้วยคำหยาบลั่นห้องแอบหัวร้อนนิดหน่อยเพราะแทนที่ตัวเองจะได้แกล้งเพื่อนดันโดนเพื่อนแกล้งกลับซะเอง เจอหน้าเมื่อไหร่แม่จะบอกให้หงายเลย เฮ้ยอีพลิกหน้าลิงกูไม่ไปกับมึงแล้วดีไหม นั่นไงกูว่าแล้วอีลูกหมูมึงหลอกให้กูด่าคนหลอกของกู กูไม่ได้หลอกมึงนะคิดไปเองแล้วไงเจอกันที่ไหน บอกมาอย่าลีลา พารากอน 10 โมงเออโอเค จบการสนทนาทางแอปพลิเคชันแชทเพียงเท่านั้น คนตัวอ้วนป้อมก็ได้ฤกษ์ยันตัวลุกขึ้นไปอาบน้ำสักที ตอนนี้ใกล้จะ9 โมงแล้ว มีเวลาอีกเพียงแค่1 ชั่วโมงในการทำทุกอย่างรวมถึงการเดินทางไปสยามพารากอนด้วย 10:12 น.แอมมาถึงช้ากว่าเวลาที่นัดกับพลิกไว้10 นาที แต่เพื่อนทั้งกลุ่มก็ไม่ได้ว่าอะไร พวกเธอพากันไปหาอะไรทานรองท้องก่อนที่หนังจะฉาย ซึ่งพลิกเป็นคนจัดการจองตั๋วหนังให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว รอบที่เพื่อนสนิทส่วนสูงเท่ากันแต่ตัวผอมแห้งเป็นคนเลือกให้นั้น เป็นรอบ 11:30 น.เหลือเวลาถมเถให้เดินเตร็ดเตร่หาอะไรกินที่ชั้นล่างของห้าง ก่อนจะพากันขึ้นมาที่ชั้นโรงหนังตอน 11:20 น.เฮ้ยมึงเราต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้ว เฮ้ยมาค่ะสุมหัวสุมหัว ดาหญิงสาวโตสูงแว่นหนาเตอะตอบรับคำไก่แจ้ชายหนุ่มคนเดียวของกลุ่มพร้อมกับยกมือโอบไปรอบไหล่ของเพื่อนตัวเตี้ยทั้งสองคน เฮ้ยมึงบังกูหน่อยดิวะไก่ขอแบบหน้าเล็กๆเรียวๆ โน่นจ้าโน่น ทั้งสามคนมองตามนิ้วมือของไก่แจ้ที่ชี้ไปตรงบันไดเลื่อนพวกเธอแอบงงกับการกระทำของเขาจนพลิกต้องเอ่ยถามเฮ้ยอะไรของมึงอ่ะ คลินิกศัลยกรรมเดินลงบันไดไปเลยได้หน้าเรียวหน้าเล็กพุงยุบผิวเนียนด้วยไม่ต้องมาลำบากเพื่ออย่างกู โอ้ยสัตว์เอ้ยพูดมาได้เร็วๆรีบๆถ่าย แล้วมึงเป็นคนยังไงวะไอ้ไก่แนะนำเพื่อนให้ทำศัลยกรรมของแท้อวบอึมมันต้องดีกว่าใช่ไหมอ้วน พลิกพูดสมทบคำของแอมพร้อมกับหันมาพยักพเยิดหน้ากับเธอไปด้วย ไม่พลิกกูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนู่นเฮ้ยแล้วมึงหมายความว่ายังไง คราวนี้เป็นดาสาวแว่นหนาที่เอ่ยถามดูท่าแล้วคงจะรู้มากว่าแอมคิดยังไง ถ้ามีตังกูก็ทำไปแล้วล่ะไอสัตว์จะมายืนหลบมุมให้หน้าเล็กหุ่นเพรียวไปทำหาอะไร โอ้ยเชี่ยเอ้ยหักมุมอีอ้วนทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ เกิดความโกลาหลขึ้นหลังจากนั้นนิดหน่อยตามประสาเด็กวัยรุ่นที่กำลังสนุกสนานไปเสียทุกเรื่องภาพกลุ่มหลายภาพถูกกดถ่ายในหลายอิริยาบถจากนั้นก็แต่งสีทำหน้าเรียวจนพอใจแล้วก็กดอัพลงโซเชียลมีเดีย อัมภัยเอ็มพันวาโพสต์ เที่ยวกับเพื่อนนะรู้ยัง3 รูป เอ้ยยายแสบนี่ รู้สิรู้มาจนถึงครูสอนพิเศษที่น่าเป็นห่วงคนปวดหัวจนทำงานไม่ได้เลย มันน่านักนะหลอกกันได้ยังไง เอ้ยพี่ตะวันพูดอะไรคะ ไม่มีอะไรครับ บัวนอนต่อเถอะ หญิงสาวเจ้าของชื่อบัวพยักหน้ารับคำของชายหนุ่มก่อนหลับตาลงเพื่อพักผ่อนหลังจากที่เพิ่งเลิกงานกลับมา ตะวันวางมือลงบนกลุ่มผมนุ่มของคนเป็นแฟนลูบลงแผ่วเบาเพื่อกล่อมเธอก่อนจะโน้มใบหน้าลงไปกดปลายจมูกหอมแก้มขาวแล้วลุกออกจากที่นอนเพื่อแต่งตัว เขาจะไปจับเด็กขี้โกหกและก็ลงโทษเสียให้เข็ด ต่อไปจะได้ไม่โกหกกันอีกไม่รู้บ้างเลยหรือไงว่าเขาเป็นห่วงแค่ไหน ชายหนุ่มเจ้าของร่างสูงโปร่งใบหน้าหล่อเหลา ก้มลงหยิบเอาเสื้อผ้าของแฟนสาวที่กองทิ้งอยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าขึ้นมา เขาส่ายหน้านายๆใส่คนที่นอนหลับไปแล้ว บอกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าถอดเสร็จให้ใส่ในตะกร้าผ้าเลย แต่เธอก็ไม่เคยทำสักกะที เขามาหาเธอทีไรก็เจอแต่สภาพแบบนี้ พอบ่นก็บอกว่าทำงานเหนื่อยหมดแรง แต่พอบอกให้เลิกทำงานกลางคืนที่ทำอยู่ก็ไม่ยอม โดยให้เหตุผลว่าเธอชอบทำงาน สาวเชียร์เบียร์ งานที่เขาไม่ชอบเลยสักนิดเดียว ตะวันไม่ได้ดูถูกคนทำงานอาชีพนี้ เพียงแต่เขาเป็นห่วงแฟนสาวของตัวเองที่ต้องทำงานดึกดื่น ต้องมาเจอคนเมาเหล้าจนขาดสติ บางครั้งบางทีก็ถึงขั้นถูกลวนลาม อีกคนก็เคยโดนมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังเลือกที่จะทำงานเดิม ชายหนุ่มไม่เข้าใจเลยสักนิด แต่ก็ไม่อยากจะทะเลาะให้เสียอารมณ์กัน เขาเลยเลือกที่จะปล่อยให้เธอทำตามที่ใจรัก เหนื่อยเมื่อไหร่ก็คงจะเลิกเอง ละมั้งนะ หรือไม่บางทีเขาอาจจะเหนื่อยที่ร้องขอเธอไปเอง หมายถึงขอเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน ที่เดี๋ยวนี้แทบหาไม่ได้เลย เฮ้ย คิดแล้วก็ได้แต่หอนหายใจ ในมือของตะวันยังถือชุดทำงานของคนรักที่ใส่เมื่อคืนอยู่ เขาล้วงเอาของออกจากกระเป๋าให้เธอเหมือนเช่นทุกครั้ง เพื่อป้องกันเศษกระดาษที่เธออาจจะหลงลืมทิ้งไว้ในกระเป๋า ถ้าเป็นอย่างนั้นตอนซักคงสนุกแน่ๆ กระดาษติดเต็มเสื้อผ้าชัวร์ๆเลย เฮ้ออะไรอะ มือหนาที่ล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงด้านหลังของคนที่นอนหลับอยู่ชะงักค้างเมื่อสัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่คุ้นเคย รู้สึกเหมือนลมหายใจของเขาจะกระตุกไปช่วงจังหวะหนึ่ง เมื่อคิดว่าสิ่งที่สัมผัสอยู่นั่นคืออะไร ไม่หรอกมั้ง อาจจะเป็นลูกอมหรือหมากฝรั่งก็ได้ ชั่งใจเพราะกระปรับประลมหัวใจตัวเองไปด้วย ซองพลาสติกขนาดไม่ใหญ่ลักษณะแสนคุ้นเคย ยังไม่ได้ถูกเขาล้วงออกมา ตะวันกำลังกังวลว่าสิ่งที่สัมผัสอยู่จะเป็นสิ่งที่เขาคิด และถ้าใช่แล้วเขาจะทำยังไง จะหาเหตุผลอะไรมาหักล้างความสงสัยได้ จะหาข้อแก้ตัวอะไรมาเพื่อไม่ให้ตัวเองคิดไปในทางที่ไม่ดี สงสัยที่ร้านคงจะแจกละมั้ง ละมั้งนะ หวังว่าคงจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าหากไม่ใช่แบบนั้นล่ะ หัวใจของเขาคงจะเจ็บแสบน่าดู เพราะผู้หญิงทั่วไปคงไม่ต้องพกถุงยางอนามัยไว้ในกระเป๋ากางเกง ยิ่งกับบัวที่เป็นแฟนเขาด้วยแล้ว ยิ่งไม่มีความจำเป็นใหญ่เลย หน้าที่ซื้อถุงยางมา มันเป็นของเขาต่างหากไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ตะวันถอนหายใจออกมาหนักๆ 2-3 ครั้ง ก่อนตัดสินใจดึงมือที่กำซองถุงยาง พร้อมกับกระดาษทั้งหมดออกมา ดวงตาคู่คมภายใต้กรอบแว่นทรงกลม มองดูของทุกอย่างที่อยู่ในมือของตัวเอง และมันก็ใช่ หนึ่งในนั้นคือถุงยางอนามัย แต่ขนาดที่เขียนอยู่บนหน้าซองไม่ใช่ของเขา สงสัยจะได้แจกมาละมั้ง แต่ตะวันก็ยังคงปลอบใจตัวเองอยู่ด้วยคำเดิมๆแม้ในใจจะรู้ดีว่ามันไม่จริง เขากำลังพยายามกล่อมตัวเองให้เชื่ออย่างนั้นเขากำลังบอกตัวเองว่าเธอจะไม่กลับไปทำเรื่องแบบนั้นอีกของในมือเขาเป็นเพียงของที่เธอได้รับแจกมาจากที่ไหนสักแห่งแน่ๆไม่ได้ใช้มาเพราะเธอแอบไปนอนกับผู้ชายคนอื่นเหมือนเมื่อ2 เดือนที่แล้วอีก มันต้องไม่ใช่แบบนั้นสิเพราะบัวสัญญากับเขาแล้วและตะวันก็เชื่อเธอแต่ทุกอย่างจะคงเป็นอย่างที่ตะวันคิดหวังหากเขาไม่ได้อ่านข้อความหลังนามบัตรของใครคนหนึ่งที่รอมอยู่ในกองถุงยาอนามัยอันนี้ หากเขาไม่บังเอิญพลิกด้านหลังของมัน เขาคงไม่เห็นข้อความที่ว่าถ้าอยากได้เงินใช้เล่นก็ติดต่อมานะผมชอบลีลาบนเตียงของคุณ เอ้ย เฮ้ย ของทุกอย่างในมือของตะวันร่วงหล่นบนพื้นชายหนุ่มกำมือแน่นด้วยความโมโหหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอกดวงตาคู่คมมองจ้องไปบนที่นอนตรงที่ผู้หญิงใจร้ายคนนั้นนอนอยู่ ผู้หญิงที่ไม่รักษาสัญญาบัวนอนกับผู้ชายคนอื่นอีกแล้วนอนกับคนที่ไม่ใช่เขาทำไปได้ยังไงกันวะ ชายหนุ่มยืนกำมือแน่นขึ้นเรื่อยๆแน่นจนมองเห็นเส้นเลือดปูดนูนบนท่อนแขนขาวเล็บมือที่จิกลงบนฝ่ามือตัวเองรุนแรงจนผิวหนังขึ้นรอยมันเจ็บจนฝ่ามือปวดชาแต่คงไม่เท่ากับความเจ็บปวดหัวใจที่คล้ายกับโดนใครเอามีดชุบเกลือมากรีดลึกอย่างเชื่องช้าทั้งเจ็บทั้งทรมานหนักเกินกว่าที่คนหนึ่งจะรับไหว ดวงตาคู่คมยังจ้องมองคนรักที่หักหลังกันอย่างไม่ใยดีอยากจะรู้เหลือเกินว่าตอนที่เธอนอนกับคนอื่นนั้นไม่รู้สึกผิดในใจบ้างเลยหรือไง จิตใต้สำนึกในเวลาแบบนั้นของเธอหล่นหายไปไหนหรือว่ามันไม่เคยมีอยู่เลย สมองของชายหนุ่มผู้โดนหักหลังกำลังก่นด่าตัดพ้อคนใบหน้าสวยที่นอนหลับตาพริ้มอย่างมีความสุข ความรักทั้งหมดที่เขาให้เธอมีค่าบ้างไหม เมื่อเริ่มแรกของเราสองคนมันดีกว่านี้เราเคยรักกันมามากกว่านี้ไม่ใช่เหรอหรือว่าจริงๆแล้ว มีเพียงเขาคนเดียวที่รักเธออยู่ตะวันทรุดตัวนั่งลงบนพื้นปล่อยที่น้ำตาลูกผู้ชายให้ไหลออกมาไม่มีเสียงสะอื้นให้ไม่มีการอดครวญมีเพียงหยาดน้ำตาใสที่ไหลเป็นสายอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเอง เขาเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยที่ต้องยื้อความรักครั้งนี้ต่อไป น้ำตาแห่งความเสียใจยังคงหลั่งไหลต่อเนื่องกินเวลานานเท่าไหร่ไม่แน่ใจนักชายหนุ่มไม่ได้รั้งหรือห้ามน้ำตาเอาไว้เพราะเขาหวังว่ามันจะช่วยเบาบางความเสียใจในครั้งนี้ลงไปได้บ้าง แม้อยากจะจบความสัมพันธ์แต่มันก็ยากเกินจะตัดใจเพราะยังรักอีกคนมาก มากจนยอมโง่เก็บของทุกอย่างคืนใส่ในกระเป๋ากางเกงต่อไป แล้วลุกขึ้นยืนด้วยขาสองข้างที่ยังคงสั่นเทาอยู่หยิบเอากางเกงยีนสีซีดมาสวมใส่ตั้งใจว่าจะถอยออกเพื่อไปตั้งหลักพร้อมเผชิญหน้ากันเมื่อไหร่เขาจะเดินกลับมา อาจจะเป็น1 สัปดาห์1 เดือนแต่คงไม่นานเป็นปีแน่ๆตะวันหวังใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ชายหนุ่มเดินออกมาจากห้องของคนรักด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เหมือนเขากำลังแบกภูเขาทั้งลูกไว้ในอก สองเท้าที่ก้าวเดินเชื่องช้าจนแทบจะยกไม่ขึ้น ฝ่ามือที่ยังคงกำแน่นอยู่แนบลำตัว ที่ไหนจะไปที่ไหนดี เฝ้าถามกับตัวเองในใจ ไปพร้อมกับเท้าที่ย่างก้าว เขาควรจะหลบหนีไปอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ดี ตรงไหนกันที่มี safe zone สำหรับคนโดนหักหลังอย่างเขา ส่วนไหนของโลกใบนี้นะ เวลานี้ดวงตาคู่คมไม่มีน้ำตาไหลออกมาแล้ว เขากดกลั้นมันเอาไว้ เมื่อคิดว่ามากเกินไป มากเกินพอที่จะเสียให้คนใจร้ายคนนั้น ชายหนุ่มเดินอย่างล่องลอยมาที่รถยนต์ของตัวเอง ปลดล็อกแล้วก็เปิดประตูทิ้งตัวเข้ามานั่งนิ่งมองความว่างเปล่าเบื้องหน้า มันทั้งเจ็บและทรมาน ตะวันนั่งนิ่งอยู่สักพัก ก่อนจะล้วงเอาโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าออกมา ตั้งใจจะหาชื่อของใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะรับฟังเขาในตอนนี้ และก็ดูเหมือนว่าเขาจะเจอใครคนนั้นเข้าซะแล้ว รถยนต์ของคนเสียใจ จอดอยู่ที่ลานจอดรถของห้างดัง แต่ตอนนี้ไม่มีเจ้าของรถนั่งอยู่แล้ว เพราะคนตัวโตที่มีดีกรีไปถึงครูสอนพิเศษกำลังยืนรอใครบางคนที่ตั้งใจจะมาหาที่หน้าโรงภาพยนตร์ นักเรียนคนดื้อที่โกหกว่าปวดหัวเพื่อหนีเรียนมาดูหนัง คนที่กำลังเดินคุยกับเพื่อนอีก3คนอย่างสนุกสนาน ด้วยรอยยิ้มกว้างที่ยกแก้มกลมของเธอขึ้นมาจนสูง ดวงตาคู่หวานหลีลงจนเกือบจะปิด ตะวันมองเด็กสาวที่กำลังเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โดยที่เจ้าตัวก็ไม่รู้เลยว่าเขายืนอยู่ตรงนี้ จะเชี่ย แต่ดูเหมือนเพื่อนสนิทตัวสูงเท่ากัน แต่รูปร่างต่างกันจะเห็นเขาเข้าซะแล้ว เฮ้ย อะไรของมึงเหรอไอ้พลิก อ้วน งานเข้ามึงแล้ว นู่นนู่น คนโดนพาดพิงเลิกคิ้วสูง มองหน้าเพื่อนสนิทอย่างไม่เข้าใจนัก งานหาอะไรอีก กูส่งหมดแล้วนะเว้ย สวัสดีเด็กๆ ดูหนังสนุกไหมครับ พี่ตะวัน ครับ พี่ตะวันเอง เขายิ้มหวานไปให้คนที่เรียกชื่อเขาเสียงสั่น ชายหนุ่มยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมากอดอกเอาไว้ ความเสียใจที่ได้รับก่อนหน้านั้น มันเบาบางลงไปจนหลงลืมไปชั่วขณะ เพียงได้เห็นใบหน้าของเด็กนักเรียนคนดื้อตรงหน้า หายปวดหัวแล้วหรือไงเรา อ้าวแอม มึงปวดหัวเหรอ ทำไมกูไม่รู้เลยอ่ะ โหยสัตว์พีกมึงแม่ง โอ้ย เล่นกูซะแล้วไอ้เพื่อนเลว มองค้อนเพื่อนพร้อมกลด่าในใจไอ้เหี้ยเอ้ยอยากจะพ่นคำด่าใส่เพิ่ม แต่ขอมองแรงมันก่อน หากแต่ตอนที่กำลังจะอ้าปากด่าต่อก็ถูกคนตรงหน้าเรียกชื่อกันเสียก่อน แอม ขา เสียงตอบรับเบาหวิวจนแทบไม่ได้ยิน เพียงแค่คนเป็นครูเอ่ยเรียกชื่อกันด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง แอมรู้ดีว่าที่ตะวันเรียกชื่อกันคือเรื่องอะไร ขอโทษนะคะ เธอจึงชิงกล่าวคำขอโทษพร้อมกับยกมือไหว้คนแก่กว่าก่อนเสียเลย เผื่อว่าความผิดครั้งนี้จะเบาบางลงไปได้บ้าง หมายถึงที่พูดคำหยาบอะนะ ไม่ใช่เรื่องที่โกหกอีกคนว่าปวดหัว ตะวันพยักหน้ารับคำขอโทษของเด็กสาว และพูดด้วยน้ำเสียงที่ยังคงเรียบนิ่งเหมือนเดิม พี่คิดว่าแอมคงหายปวดหัวแล้ว พร้อมจะเรียนแล้วหรือยัง พร้อมค่ะ มันพร้อมมากเลย พริกรีบตอบแทนเพื่อนรัก ทั้งยังใช้แขนเล็กๆของเธอ ดันหลังแอมให้ไปเผชิญหน้ากับคุณครูของเจ้าตัวใกล้ๆด้วย ถ้าอย่างนั้นพวกหนูขอตัวก่อนนะคะพี่ตะวัน ต้องรีบกลับกันแล้ว ไปแล้วโอ้ใช่ครับ ต้องรีบกลับไปอ่านหนังสือสอบอ่ะ เออใช่ค่ะ สอบใช่วันจันทร์มีสอบ ไก่เจ้และดารีบพูดสมทบคำของพลิก พร้อมกับพากันยกมือไหว้คนแก่กว่า แล้วก็เดินเลี่ยออกมา ปล่อยทิ้งเพื่อนรักตัวกลมไว้ด้านหลัง ปล่อยให้อีกคนรับเคราะห์กรรมของตัวเองไป แต่รอดไหมว่าอีอ้วน พลิกได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเพื่อนรักของตัวเอง ทะเลาะกับเธออีกแล้วเหรอคะ หลังจากที่เพื่อนๆของแอมเดินออกห่างไปแล้ว หญิงสาวก็เอ่ยถามประโยคนั้นออกมา โดยที่คนโดนถามเองก็พยักหน้ารับแต่โดยดี เจ็บไหมขอดูหน่อย ไม่เป็นไรไปเลยกันเถอะ ค่ะ แอมไม่ได้เซ้าซี้หากพี่ตะวันจะไม่ยอมให้เธอดูรอยเล็บบนฝ่ามือ มันลึกจนเธอสังเกตเห็น ไม่แน่ใจว่าเลือดไหลบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไร แอมก็คงต้องยอมปล่อยให้ไม่เป็นไร นี่จะสอนจริงๆเหรอคะครูตะวัน ปล่อยลูกศิษย์คนนี้สักวันไม่ได้หรือไงกันน่ะ จะตีให้ตายดื้อสิไม่ว่า มีอย่างที่ไหนมาโกหกกัน โทษโทษโถ ไม่ได้อยากทำเลยอ่ะ คนโกหกทำเสียงสลดอย่างไม่จริงจังนัก อ้อเหรอ แต่ก็ทำไปแล้วนี่ มันก็ต้องมีบ้างปะ โดดเรียนเพื่อสีสันของชีวิตไง ตะวันหยุดเดินแล้วหันไปเผชิญหน้ากับเด็กไม่ยอมสำนึกผิด อีกคนก็หยุดเดินตามเขาด้วย ทั้งสองคนเผชิญหน้ากันอยู่มุมหนึ่งของทางเดิน หญิงสาวตัวกลมแหงนคอมองเขาที่ก้มลงไปส่งสายตาดุใส่เธอ ทั้งยังส่งยิ้มทะเลนส่งมาให้กันอีก อยากโดนดีใช่ไหมฮะ ถ้าดีก็อยากโดนนะคะ ตะวันพยักหน้ารับอย่างคนเหลืออด อยากโดนนักก็จะจัดให้ อ๋อนี่แน่ เย้ย เจ็บนะคะ ดี เจ็บแล้วจะได้จำ เจ้าของฝ่ามือใหญ่ที่ใช้ตีลงบนหน้าผากนูนของคนโวยวายตรงหน้า ยกยิ้มพึงพอใจในผลงานของตัวเอง หน้าผากขาของแอมตอนนี้ขึ้นสีแดงไปแล้ว บอกตัวเองเถอะ ชิ บอกอะไร เจ็บแล้วทำไมไม่รู้จักจำไง คำพูดของคนตรงหน้าทำให้ตะวันสะดุด หัวใจของเขาวูบโหวในวินาทีนั้น มันเป็นคำพูดที่เขาไม่เคยถามตัวเองเลยสักครั้ง เจ็บแล้วทำไมไม่จำเหรอ นั่นสิ เมื่อไหร่ถึงจะจำ ที่กับคนอื่นนะ บอกให้ทำใจถอยห่าง แล้วตัวเองล่ะทำได้หรือเปล่า หนูนะ ถอยออกมาจากจุดที่ทรมานใจที่สุดได้ เพราะคำของพี่ตะวันเลยนะ แต่คนที่สอนหนูกลับยังยืนรอรับความเจ็บปวดอยู่ที่เดิม เด็กสาวตรงหน้าพูดออกมายาวเหยียด แต่ทุกคำของเธอกระแทกลงตรงหัวใจของเขา หนูจะไม่ก้าวก่ายเรื่องของพี่หรอกนะ แต่ขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่ไหวก็แค่พูดกับหนู ระบายออกมาหนูจะรับฟังพี่เอง เข้าใจไหมคุณครูตะวันคนเฉิม ใส่แว่นอะไรก็ไม่รู้เชยบารม คนกำลังจะเศร้าซึมลึกถึงกับหลุดหัวเราะออกมา เขาปรับโหมดตามเด็กนักเรียนคนดื้อตรงหน้าไม่ทันจริงๆ อย่ามาเปลี่ยนเรื่องเลย ไปเรียนเลยยายโง่ ไป โหแรงอ่ะ มันแรงมากเลยนะเว้ย หรือไม่จริง เออจริง เออโง่แหละ แอมยอมโง่ เพื่อที่จะได้เรียนพิเศษกับพี่ไง เธอยิ้มให้กับเขาที่สามารถยิ้มออกมาได้อีกครั้ง มันดีกว่าก่อนหน้านี้มากโขเลย ไม่ชอบเลยที่เห็นนายตะวันคนปากร้ายทำหน้าเศร้าหน้าหงอยแบบนั้น ไม่น่ารักเลยอ่ะ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ คือครับไปแล้วครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio